สวัสดีครับ นี่คือรายการ Exam 23 Example for your way นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft อยู่กับพี่การสวัสดีครับพี่การ
ครับ สวัสดีครับ ผม Gunnerism นะครับ เป็นมือใหม่นะครับ
เย้
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
<coughs>
มือใหม่แต่ว่าหัดเล่นมาเป็นเวลาครึ่งวันแล้วนะ
train มาแล้วครึ่งวันนะฮะ
โอเคครับ
เอาละครับผม เราต้องตัดต้นไม้กันนะฮะขั้นแรก
อือฮึ
หาบล็อกไม้ใช้ก่อนละ
เราอยู่บนป่าสูง
ตอนนี้เราก็มา spawn อยู่ในดง jungle อันเบลเลอร์บล่าเลยนะฮะ ปึ๊บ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 
จึ๊บ
เป็นไม้โอ๊กบ้างเป็น jungle บ้าง ได้สิ
ปึ๊บ
crafting table
ปึ๊บ
โอเค
คลิปนี้เราจะอัดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายใช่ไหมครับ
หลับ
ใครสักคนตาย
ใช่ครับ ลืมบอกไปเลยอันนี้สำคัญมากบอกว่าคลิปนี้ในคลิป
อ่า
Minecraft ที่ซีซั่นที่เราจะเล่นกันเนี่ยนะคือเล่นกันเรื่อยๆจนกว่าจะมีใครสักคนหนึ่งตายนะฮะ
ใช่ครับ
ด้วยเหตุอะไรก็ตามป่วยหรือไม่ผีกัดหรืออะไรก็ตามนะฮะก็ ถือว่าเป็นการจบ นะครับ
จบซีซั่นไปเลย
จบซีซั่นไปเลยเพราะนั้นเราก็จะ
แสดงว่า
save ตัวเองไว้
ต้องมีซีซั่น2ใช่ไหมครับ ใช่
<laughs> ถ้ามันโอเคนะก็จะมีซีซั่น2โอเคครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค โอเคผมทำขวานก็แล้วตอนนี้
ปึ๊บ
ก็อย่าลืมทำดาบนะฮะ
ครับผม
สำคัญเหลือเกินตอนนี้ เอาละขวานมานี่ ต้น jungle ต้น jungle ตัด โป๊ะตอนนี้ผมลง plugin Tree Assist ไว้นะครับคือตัดต้นไม้แล้วก็ ร่วงทั้งอันเลยนะฮะเพราะนั้นต้น jungle สูงๆก็ไม่เป็นปัญหานะครับไม่มีปัญหา เรียกว่าอะไรต้นไม้ลอยเกะกะบนท้องฟ้าอะไรอย่างนี้ไม่มีนะฮะ นี่เราก็ spawn มาแถวๆจุดนี้เราจะเคลียร์พื้นที่แถวนี้กันก่อนแล้วกันเพื่อ ขยายพื้นที่จุดเกิดของเรานะจะได้แบบว่าอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองอะไรอย่างนี้มองเห็นกันง่ายๆนะฮะ
ครับ
ปึ๊บผมก็เสีย ร่วงทั้งต้นคุ้มมาตัดทีเดียว ใช้ขวานไม้ตัดทีเดียวได้ไม้แบบเยอะมากๆเป็นไรครับพี่
ครับ
ยืนนิ่ง
อ๋อพี่
ยืนนิ่ง
<laughs> เดิมๆครับคาบครับ
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
คาบครับคาบ
อะไรนะฮะ
คาบอยู่ครับ
อ๋อ
คาบเป็นเวลานานนะครับ
ใช้เวลาใช้เวลา
ใช่ ไปตัดไม้ดีกว่า
เอาละ ของพวกต้นสี่อันนะที่มันผูกติดกันสี่อันเนี่ย
บุ้ม
จะ
<laughs> โคตรเยอะ
กระจัดกระจายมากใช่แล้ว
อืม บุ้ม
ตุ้ม
อ้าว
เกลื่อนเหลือเกิน
what ทำไมไม่บึ้มวะอันนี้
ฮะบางต้นถ้าเราไปตีมันไว้ก่อนเนี่ยมันจะไม่บึ้มฮะ
ไม่บึ้มนี่เลยอันนี้โคตรโคตรใหญ่เลยฮะ
ฮะ
นี่เลย
ต้นอ้วนๆนะครับตัด
บึ้ม
เยอะ
เออดีดีดีสนุกดีครับ ตัดไม้ทำลายป่านะครับเรื่องชั่วๆนี่สนุกมากนะ
เรื่องทำลายนี่ขอให้บอก
ใช่ครับถนัดครับ โอ
บึ้ม
้ เยอะมวก
อุ้ยแต่ผมว่าเราจะมีปัญหาเรื่องอาหารกันแล้วล่ะ
โอเคครับงั้นเราต้องรีบดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดด้วยแหละ
เราต้อง ใช่แล้วมันจะมืดแล้วเกิดปัญหากันและ jungle นี้ไม่ใช่ที่ดีในการอยู่กลางค่ำกลางคืนนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวซีซั่นจบ5
เอาล่ะครับ
นาทีครับไม่ได้นะ
ใช่เดี๋ยวจบภายใน5 นาที <laughs> โอเคตรงจุดนี้ผมเห็นเอาไม่ใช่นี่นี่หว่าเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบๆมันอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้ฮะนี่ไงบ้านไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านผีสิงอะ
บ้านผีสิงเนี่ย
จะบอกบ้านผีสิงมันคืออะไรล่ะมันคือพีระมิดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
กลาง jungle เลยเกิดมานี่ใกล้ๆจุดเกิดเลยนะเดี๋ยวเราจะไป
โอ้ยผมกลัวตกจริงๆเลยนะเนี่ย
อยู่นั้น ค่อยๆลงฮะปีนเถาวัลย์ลงมาอะไรเงี้ยผมไม่ยังสูงครับพี่
<laughs> จบซีซั่นแล้วเนี่ย
<laughs> แต่ตายปุ๊บจบซีซั่นเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพียวอ่ะ
ค่อยๆลงฮะโอเคลงมาแล้ว
เดี๋ยว ผมค่อยๆกันนะครับ ผมใช้สมาธิเนี่ยในการ
ปึ๊บ แผลบ ให้ตายสิ
โอ้โหมันสูงมากเลยนะน่ะ
ค่อยลงฮะค่อยๆลง
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
โอเค
โอ
นี่ทางเข้าหน้า
้ยครึ่งหัวใจยังรอด
สวยงามอยู่ เราพี่มีไก่กี่ตัวไหมเนี่ยผมมีแอปเปิลอยู่4 ลูก
ผมมีแอปเปิลสองลูกครับกับไก่หนึ่ง
โอเค ไก่
ใช่แล้วเนื้อไก่สดอ่ะ <laughs> อ๋อตีไก่โอเคเข้าไปเลยเปล่า
ตีไก่ เข้าไปเลยฮะเช็คชั้น2กันก่อน ปึ๊บ ชั้น2อันนี้โล่งนะยังไม่มีอะไรมาก
ครับ
มีหินขี้ตะไคร่เต็มไปหมดนะฮะ เรายังไม่มีไฟเลยครับ
หินคิดจะไป ไฟใช่ไปขุดกันเถอะถ่านใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวก่อนนะผมสับไอ้ตรงนี้ด้านนี้จะมีสวิตช์นะฮะ
ครับ
เราก็สับสวิตช์ ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บแล้ว
สัก3 อันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้าง อุ้ย
เอาจะเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ยังโดนอยู่ไหมเอ่ย โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ไม่รู้แล้วผมโดของก่อนละทองคำเหล็กเหล็กโอเค
อือขุดโอ้โหโอ้โห เอาละครับเอาละครับ
โอ้โอ้โอ้ยิงใหญ่เลยระวังระวัง มีเอาไม้บังไว้ด้วยนะแหมสุดๆไปเลย
อือทำลาย
ธนูเต็มหัว นี่คือเราทำลายทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับต้องรีบทำลายครับ
ทำลายฮะ
งานทำลายคืองานของเราครับ
<laughs> อ๋อพี่มี pickaxe ใช่ไหมครับขุดทะลวงไปด้านหลังไอ้เส้นนี้หน่อยได้ไหมฮะไอ้
เช่นได้ครับ
redstone
ทางนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้
อ้าวอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้วกู
เหมือน หลงทาง
ทะลุไปเลย
เข้าไปเลยฮะข้างในมันจะมีกล่องอยู่ถ้าเราโชคดี
อ่ะ
เจอไหม
ยังครับยัง
ไม่เจออีกเหรองั้นก็เลี้ยวขวาหน่อยแล้วกันนี่ไงทาง โชเด
เอ๊ะ
อ้าว
บึ้ม
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วทางไหนแล้วครับ ทางนี้เปล่า
เลี้ยวขวาแล้วกันนะเลี้ยวขวาไม่ใช่ทางนั้นทางซ้ายเลี้ยวขวานี่
<laughs>
นี่ทางนี้เจาะกำแพงเข้าไปเลย
นี่แหละครับ
ครับ
บึม บึม
เนี่ยหวังแจ้หวังแจ้ โอ้
โดนแล้วครับ
ครับแรงเหวี่ยง
อ๋อ <laughs> จะฆ่ากันเองนะฮะ
เดี๋ยวกัน พี่ขุดต่อเลยฮะผมไม่มีนี่นะ
ได้ครับได้ นี่ผมอุตส่าห์ขุดต้องนานเพราะเพื่อนนี่แหละครับนี่เตรียมตัว
นี่เฮ้ยโหเราได้ Diamond Horse Armor มาเลยนะเนี่ย
คืออะไรครับ
ได้ของเด็ดมากเลยฮะก็คือเป็นชุดเกราะของม้านั่นเอง
ชุดเกราะของม้า
ใช่แล้วครับเกราะเพชรเลยด้วยนี่เราได้เพชรมา1ก้อนนะครับตอนนี้ เก็บกล่องฮะตอนนี้โดของ ทุกอย่างไอ้พวกนี้คืออะไรไปต่อไหมช่างมัน <laughs> ผมทุบกล่องกันละเอากล่องไปใช้บ้านนะพี่ <laughs> ตอนนี้ ขโมยพีระมิด โอเคครับเสร็จแล้วเรารีบออกจากที่นี่กว่าแถวนี้มันมืดๆน่ากลัวน่ากลัว
เรา
ฮะข้างนอกจะมืดแล้วเหรอ
มืดแล้วครับ
เราอยู่ข้างในดีไหม
เอาไงครับอยู่ข้างในก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวตายครับ
อยู่ข้างในก็ดีฮะให้ตายสิ
ใช่ครับแล้วก็บล็อกมันเลยครับปิดปิด
ออกครับปิดสองทางอย่างนี้ก็โอแล้วฮะ
เอ๊ะ
เอมืดตื้อ เอาละ พี่ครับพี่ยังมีอุปกรณ์ขุดใช่ไหมขุดเอาหินธรรมดาให้ผมหน่อยพี่12ก้อนเราต้องสร้างเตาครับตอนนี้
ได้ครับ ได้ครับหินธรรมดาเอาตรงไหนดี
ใช่แล้วครับ ตรงไหนก็ได้อย่าตีกันฮะชั้นล่างดีกว่าชั้นล่างดีกว่า
ตีกำแพง
ชั้นล่างดีกว่าขุดด้านล่างจะโอกว่าผมว่า โอเค มันคืออะไรขุดออกให้หมด
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ก็ขุดไว้ต้องเยอะแล้วนะเดี๋ยวนะ
ในร่วงไปเยอะปะเนี่ยโอ้ไม่เยอะ
มีสามอันอ่ะสามอันก่อน
ครับ ขุดไปรอบๆเนี่ย
บึ๊บ บึ๊บ
เออว่ะโตขาบ
บึ๊บ
ก็ว่าแล้วหายไปไหน
บึ๊บ
มันได้ขาบออกมานี่เองโอเค
ปึ๊บ
มันมืดแล้วชักจะอยู่ยาก
ปึ๊บ ปึ๊บ
เป็นไงบ้างฮะ
ครับกำลังครับ
เท่าไหร่นะฮะกี่อันละ
ตอนนี้ ตอนนี้ 9 อันแล้วครับ
ส่งมาเลยฮะเดี๋ยวผมทำเตา
ปับ
โอเค เราก็ทำการ ช่วงที่เรายังหาแร่ที่เป็นแร่ ถ่านไม่ได้นะครับ เราก็ทำถ่านไม้เอาเองนะฮะ ก็จะประหยัดเวลาชีวิตไปได้เยอะเลย นะครับ เราคลิกที่เตานะฮะ เอา
ไม้ไปวาง
ไม้ขึ้นใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็เอา นี่แหละ ไปลมข้างบนเราก็จะได้ถ่านออกมา
โอ้ แบบนี้นี่เองนะฮะ
เอาไม้ที่เป็นแพลงนะเข้าไปข้างใต้แล้วก็ไม้ตอเนี่ยทั้งอันเลยนะ
ปึ๊บได้ถ่านจริงด้วย ชาโคนะครับ
เราก็เอาถ่านเนี่ยผสมกับไม้สติ๊กของเราสร้าง
ทอช
ทอชออกมานะฮะ แล้วก็ ยึดที่นี่ก่อน อย่างน้อยก็คืนนี้
อาศัยบ้านชาวบ้านก่อนนะครับ
ใช่แล้วฮะ
บ้านพี่สิงห์ใช่ไหม
ปักสิ ปักให้สว่างเลยทีเดียวอะ โอเค ก็สว่างขึ้นนะ ก็ยังดี ว่าแล้วผมก็ไปทำที่ขุดบ้างดีกว่า
อืม
ปึ๊บ
นะขุดหาหินไว้ก่อนแล้วกันนะ
โอเค ครับ เราก็
ขุดไปทางไหนดีลงไปข้างล่าง
เคลียร์ตับ แถวนี้กันดีกว่า เอาเนี่ยขุดลงให้เต็มที่ หินสีเขียวพวกนี้มันหายากนะครับ จริงๆนะถือว่าเป็นหินที่หายากในเกมนี้อยู่ เพราะว่าหินจากที่ตะไคร่เนี่ย
อันไหนครับ ขี้ตะไคร่เนี่ยแหละ
หายากอยู่ เพราะมันสวยอะหนึ่ง อย่างที่สองก็คือมันจะพบได้ในดันเจี้ยน ในจุดสปอนของซอมบี้อะ ถึงจะเจอ นะครับ
อืม
กับอีกที่หนึ่งก็พวกบ้านผีสิงพวกอะไรพวกนี้แหละ ถึงจะมีให้ ไม่งั้นก็ไม่มีนะครับ ผมเก็บหินก็ละ ในช่วงวันแรกๆนะ ถ้าเรายังไม่สามารถออกไปโซนด้านนอกได้ก็ ข้างในก่อนแล้วกันนะ ทำการ
อยู่มาในนี้แหละใช่ไหม
อยู่ข้างในนี้แหละ อยู่ข้างในก่อน รอสว่างแล้วเราจะออกไปอีกทีหนึ่งนะ
นะครับผมซนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจบเร็วครับ
จบเร็ว เดี๋ยวคลิปนี้จะจบเร็วฮะ ตายคนใดคนหนึ่งตายก็นั่นเลยนะ วันนั้นต้องเซฟกันสุดๆเลย เอาอาหารตอนนี้ยังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่
ใช่
เพราะว่าเรามีไก่กับแอปเปิลอยู่นะฮะ อย่างน้อยก็ลองท้องได้อีกมื้อสองมื้อ เรียกได้ว่ายังขังตัวเองอยู่ที่นี่ได้อีกนานอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตายสิ โอเค
มืดแล้วแฮะ
ใช่แล้วฮะ ต้องทำท็อตเพิ่มนะฮะ
ฟึบฟึบฟึบ อืม อืม ทาน
เป็นไงบ้างฮะ
ครับ
ไม้เราค่อยๆเผากว่าจะได้ถ่านมาแต่ละชิ้นมันช่าง ยากปากเออ
ยากลำบาก
โอเค
อึ๊บ อึ๊บ โอเค
พักไว้ก่อน เดี๋ยวชั้นล่างมันจะมืด
อ่ะ ขุดไปตรงไหนแล้วครับ
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวขวาไป
หลงทางตลอดปีตลอดชาติครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่า
เป็นไงบ้างครับข้างล่าง
ขุดต่อครับยังไม่เจอแร่อะไรทั้งสิ้นครับ เจอแต่หินเนี่ย
แต่ตอนนี้เจอหินก็โอเคแล้วฮะจริงๆถ้าไม่เจอซอมบี้ก็ โอเคอยู่ช่วงนี้ โน่มีไก่ด้วย อ้าว What the
เป้งแตก
ครับไอ้นี่ก็ได้ครับที่หินนะฮะพี่
ได้ครับ
จะได้แน่นๆเลย ระวังร่วงถึงชั้นหนึ่งเนี่ย
หิน ปึ๊บ
เอาละ
ปึ๊บ โอเคไม่มีไม้ ทำไม้ก่อน เสียงอะไรวะ
ปั่นปั่นปั่น ถ้าขุดแบบกว้างๆมากพอนี่เราทำแบบ บ้านใต้ดินเป็นโลกใต้ดินแบบยิ่งใหญ่อลังการอยู่ได้เลยนะ
อืม ขุดเลยไหมครับ
เนี่ยขุดลงเรื่อยๆกันตอนนี้ มีท็อตไหมครับผมรู้สึกจะมืดอีก
มีครับมีครับ
ขอบคุณครับ เจอหินเราก็ต้องไป สกัดหินออกมาอีกไปเอาที่ ทะลวงหินมาก่อนแป๊บนึง เอ้ยไม่ใช่ทะลวงดิน
ตรง ดินดิน
ลงหินก็ถืออยู่แล้วเนี่ยเอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ อ๋อติดอันนี้โอเค
อุ๊บ
ชุบ
ตึ้ง
บ้านเบิ้ลสว่าง อ้าว ไม่
ไปขุดลงไป มีแต่ดินนะครับตอนนี้
วันแรกๆยังโอเคอยู่ แน่ถ้าเราเอาตัวรอดวันแรกได้นี่ก็ สบายแล้ว หรือเปล่า
<laughs>
น่าจะโอเคแล้วล่ะมั้งนะ
ครับผมจะพยายามไม่ซนนะครับ
<laughs> จะไม่เสี่ยงตายนะ
ใช่
ตายนี่ถือว่าจบซีซั่นกันได้เลย โอเค ได้ที่ขุดดินมาแล้วครับ อ้าวไก่เข้ามาได้ไงเนี่ย นี่แน่ ดีๆก็บินเข้ามา ข้างนอกโดนซอมบี้ไล่มาเหรอ น่าจะสงสารเข้ามาตายข้างใน โอเคข้างนอกสว่างแล้วครับ สว่างจ้า ลืมทำขวาน ช่างมันแล้วกัน โอเคฮะ ชิบๆเอาละ ด้านนอกดูท่าทางจะโล่งมาก ขวานแนะนำทำเป็นขวานไม้ก็ดีนะครับพี่เพราะว่าค่อนข้างจะคุ้มกว่าทำขวานหิน
อืม
เพราะบางทีเราตัดต้น jungle อย่างเงี้ยมันยังไงมันก็แตกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็เอาอันน้อยๆไปพังดีกว่า
โอเค
ครับ
ทำขวานก่อนอึ๊บ
ต้น jungle มันช่าง เสียงแมงมุมมันซุดซาดซุดซาดเต็มไปหมด เอาซะ ไม่รู้เหนือรู้ใต้กันเลยทีเดียว เอาละ ขึ้นมาบนยอดพีระมิดแล้วโอ้ ธนู
อันนี้เราจะออกไปแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงเอ่ย
อะไรนะฮะออกจากยอดพีระมิดเนี่ยออกจากพีระมิดเนี่ยเหรอ
ใช่
ไป survey ก่อนด้านนอกมันมีที่ไหนที่แบบ น่าใช้ชีวิตอยู่บ้าง
อืม อ๋อนี่ออกมาแล้วอ่ะ
ชึบระวัง มือธนูนะฮะ ต้น jungle เขาสูงจริงๆนะ เห็นแล้วอยากจะตัดทิ้งไม่ได้
<laughs>
ยากมาก ผมเจอไผ่แล้วเจอแอ่งน้ำด้วย แต่ว่า ยังวัว ไปไล่ตีวัวกันต่อ ชุบชุบ
อู้จมน้ำ
หายไปไหนอะ อ๋อวัวหายไปแล้วอ่ะ เหมือน
นี่ไงวัว
จะไป เห็นลายอยู่ครับ นี่ไงเอ้าไม่ใช่นี่หว่ามั่ว มันไข่ไก่ นี่ฮะออกทะเลแล้วไปไกลแล้ว <laughs> เจอทะเลแล้วครับ
เล่
ทะเลเจอชายหาด ไอ้ยย่า พื้นที่เหมือนจะอยู่ได้ฮะที่อยู่อาศัยคร่าวๆ เริ่มดี
ไม่รู้ เจอเหมือนกันครับที่เดียวกันครับ
ลงน้ำโอ้น้ำลึกจัง เหมาะกับการมีสัตว์ประหลาดขึ้นมาแดกยังไงไม่รู้ <laughs> เอ้ยผมว่า Minecraft นะถ้ามีสัตว์ประหลาดในทะเลนะมันจะยิ่งน่ากลัวกว่านี้คงจะสนุกน่าดู
เอาเป็น
ทางซ้ายครับดีมากเลย
ปลาหมึกยักษ์
อุ๊ยความหิวบังเกิดแล้วอ่ะ
ผมยังเหลืออีก3น่องครึ่งครับ
เหลือน่องนึงแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราน่าจะถึงที่หมายก่อน ถึงพื้นที่ราบเรียบแล้วครับผม เราก็สามารถทำการเกษตรทำฟาร์มแล้วก็มีต้นไม้ให้ตัดตรงนี้ใกล้ๆแต่มันภูเขาเยอะนะ โอ้กระตุกหิวแล้วโอ้
อ้าว โดนอะไรครับอ๋อหิวเหรอ
หิวหิว
คุณมีอะไรกินไหมเนี่ยอ๋อโอ
กินไก่ ไก่ฮะ
เค
กินแอปเปิลดีกว่าไก่เอาไว้ทำให้สุกแล้วเดี๋ยวกิน จะโอเคกว่า บึงอีกแล้วเหรอ ข้างหน้าเหมือนเห็นต้นไม้บึง
ทุกคน
ดึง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  ดึงโอเค คิดถึงยอดแล้ว <laughs> ขอทานซะก่อน เอาละครับโอ้ขนแกะเยี่ยมเลยเราก็จะเจอแกะแล้วฮะ
เย้มีเตียงแล้ว
สร้างเตียงได้แล้ว
ไปเอาเตียงกันดีกว่าครับ
ผมทำที่ตัดขนแกะก่อนพอดีได้เหล็กมาจากเมื่อกี้
อืม
เอาทำที่ตัดขนแกะออกมานะครับแล้วก็เอาไปโชะขนแกะออกมา
ไหนไปดูสิ เขาจะตัดกันยังไงครับ
เนี่ยเราก็ใช้อุปกรณ์ ครับที่ตัดออกมาแล้วคลิกขวาที่แกะแป๊บ
ปึ๊บโอ้โห
นี่ไม่ได้ออกมา แห้งเลยเอาพี่ลองดูฮะ
แกะหัวเกรียนนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้
ไปลองตัวที่มันมีขนอย่างตัวนี้ ไก่ไก่ ไก่ไก่
ตัดขน
นี่ไง
ตัดขนไก่ได้ไหมครับ
ไม่รู้สิผมยังไม่เคยลองผมจำไม่ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวลองตัดขนไก่ดิ
ฝากพี่ โอ้ยนี่มันบึงอีกแล้วอ่ะ
ตัดไม่ได้
เนี่ยฮะมีแกะอีก
ได้ครับ
ยังครับยังมีแกะอยู่อ้าวฟันไม่โดน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สิ
งับ งับ
ผมได้แกะมาพอตัวแล้วตอนนี้พี่เก็บขนแกะไว้ก่อนนะ save ไว้
ได้ครับ
จะต้องใช้แน่นอนคืนนี้ จะได้นอนกันเร็วๆนี้แหละระวังร่วงหลุมทะลุโลกนะ
<laughs> จบเลยใช่ไหมครับ
จบเลยพรวดเดียวแล้วแบบหายไปจากคลิปเลยจบเลยคลิป GG นอน
จบเลย <laughs>
เอาละแถวนี้มันหญ้าสีมันแก่ๆผมไม่ค่อยชอบเลย
อุ้ยแกะเยอะจุง
เสียง ครับเต็มที่
นี่เป็นหุบเขาแกะนะครับ มีทั้งแกะสีดำนะครับ
เต็มที่เลย
แต่ พอตัดออกมาเป็นขนสีขาวครับ
ตัดออกมาเป็นขนสีขาวเอ้ยมีตัดออกมาเป็นขนสีดำเลยนะ
เออ ไม่หมายถึงว่า
ของเรานะครับ
ตอนที่มันเกรียนๆอยู่ที่ตัว มันเป็นสีขาว
อ๋อจะกลายเป็นขาวๆระวังตกบ่อลาวานะแถวนี้
ครับ
มีบ่อลาวาอยู่อันหนึ่ง น่ากลัวมากเสียงบุ๋มบุ๋มมันช่าง ชวนให้ตกลงไปจริง
งับ
เอาละฮะ
ตัดให้หมดตัดตัด
เดินทาง ตัวหนูโอ้โหขนแกะเพียบเลยอะ วิ่งตัดทั้งวัน ตอนนี้เลยทานน้ำไหล ลงมาจากภูเขา
อ้าวมีแกะสีน้ำตาลด้วยนะครับ
หลายสีฮะ
มีหลายสีเลย
ขนแกะพวกนี้ถ้าเป็นสีขาวเราสามารถเอาไปย้อมได้นะ ย้อมทำสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ระวังตกหลุมนรกนะฮะ แถวนี้เยอะ โอ้โหทำไมสีภูมิประเทศมันช่างดูแบบ หดหู่ชีวิตอย่างนี้
<laughs>
ที่อยู่ไหนอะเนี่ย
เนี่ยครับตัดขนแกะอยู่ครับ เยอะมากครับ
อ๋อ ทางไหนเอ่ย
อยู่ ตรงที่เราเจอแกะเยอะๆครับ
ผมอยู่ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ตรงแกะเยอะมากเลยเห็นบอลาวาหรือเปล่าฮะเลยบอลาวามาหน่อยจะมีแบบ ดงแกะ เยอะมาก
ตรงนี้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยว ผ่านภูเขานั้นไปอะครับ
ครับโอ้
นั้น ภูเขาไหน
ภูเขาไหนมันมีหลายภูเขามากมาถัดนะฮะหลบบึงมาหน่อยนึง
ผมกำลังปีนขึ้นภูเขาไปอยู่ครับ
ขึ้นสูงระวังมองไม่เห็นนะ
นี่ไงมันมีอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมที่มีแกะ
ใช่ครับมีน้ำไหลลงมาจากภูเขาเห็นไหม
มีน้ำไหลลงมาจากภูเขาด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมเห็นพี่แล้วอ่ะสักจุด
เหรอครับ
ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปจุดเดิมใหม่เดี๋ยวนะฮะ
อ๋อนั่นน่ะเหรอครับลาวา
นี่ ดึง
เออเห็นแล้วครับ
แล้วอีกซอกหนึ่งระหว่างมันจะมีเขาเล็กๆมองลอดเขามาพี่จะเห็นผมอยู่
ใช่ครับผมเห็นแล้วฮะ
โอเคมาทางนี้ฮะตรงนี้เยอะมาก
โดดย่องย่องย่อง ได้เลยครับ
ครับผม ตัดให้เกรียนไปเลย
โอ้โหสูงจุง
ระวังร่วงนะฮะ ตอนถ้าหิวก็กินแอปเปิลรองท้องไปก่อนนะฮะ
ครับ
ผักผลไม้ถ่ายคล่อง
<laughs>
เอาละ
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเค
ตายสิทำไมมันบึงใหญ่เลยนะแถบนี้ แย่แล้วว่า
เดี๋ยวลองตีดิ
แถวนี้บึงน่ากลัวมากครับรีบตัดขนแกะแล้วออกจากที่นี่กันดีกว่า เอาแหลกโชว์ไปหนึ่งที
<laughs> ผมแลกโชว์ไปหลายทีแล้วครับ <laughs> นั่นไงพูดแล้วก็แลกเลย
มาแล้วกันแหลกโชว์
โอ้โห อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ครับแถบนี้ดวงสมบูรณ์มากๆแต่ว่าไม่รู้ดิ
ทางน้ำสวยงาม
มันบึงอ่ะผมไม่ชอบบึงเลยพี่จริงๆเนี่ยครับตรงด้านล่างเนี่ยแกะเพิ่มเลยครับพี่ ให้เต็มที่เลยฮะเดี๋ยวผมไป survey ที่อยู่ใหม่เอาให้มัน โอเคกว่านี้หน่อย
แกะตัวนี้จมดินครับ
มันมีแกะร่วงไปข้างล่างระวังด้วยนะฮะ ระวังแกะพาร่วงเลย โอ้แถวนี้ก็ยังมีแกะ แกะเยอะจริงๆ
ใช่เยอะมาก เยอะมากครับ
ภูเขาแกะ
โหมืดมากเลยอะในนั้นอะ
ครับ ไหนฮะ
ที่น้องบอกมันน่ากลัว <laughs> มืดจริง
มันแบบมัน
น่ากลัวจริงอ้าย
มองไปแล้วแบบไปอีกโลก
creeper creeper
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ระวังนะพี่โอ้โหพี่ข้ามเขามาพี่ระวังนะฮะ มันมีหุบเขาผีเปรตอยู่
ทำไมครับ หุบเขาผีเปรต
ใช่ครับแบบที่เรามองลงไปแล้วเราเห็นว่ามันลึกแบบเหมาะแก่ผีเปรตเดินเล่นมากอ่ะ <laughs> สูงซะเหลือเกิน
อึ๊บอึ๊บ โอเคโอเคมันเลิกตามยังครับเลิกตามแล้ว
พี่อยู่ตรงไหนครับผม มองขึ้นมาภูเขาพี่น่าจะเห็นผมอยู่
พี่กำลังเดิน เดินกลับไปครับ
ไปตรงไหนเอ่ย
กลับไปทางเดิมเลยครับตรงที่พี่ขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมตามพี่ไปแล้วกัน พระอาทิตย์จะตกดินแล้วฮะเป็นเรื่องแล้วครับ
เอาละครับ
ผ่านปลาวาผมอยู่ข้างหลังพี่ฮะ
นี่ไงเราก็สร้างไม้ปุ๊บเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่ขังตัวเอง
ขังตัวเองไว้รอดไปอีกหนึ่งคืนอะไรอย่างนี้
<laughs>
มานอนบนเขาไหมครับ
ไปครับไปครับเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมครับ
แต่ก่อนนะฮะคลิปก่อนหน้านี้เราก็เคยนอนบนเขาไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับคลิปฝึกสอนครับ
เนื่องจาก ภูมิประเทศแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ผมว่าเราต้องรีบขึ้นมากลางเตียงแล้วนะครับพี่ผมรอพี่อยู่ด้านบนนะฮะ
ได้ครับ
เนี่ยผมมองไม่เห็นพี่เลยเนี่ยพี่หายไปไหนแล้ว
พี่กำลังปีนครับ ปีนด้วยความขมักเขม้นนะครับ
ชุบ
โอ้ยมันจะมืดแล้วโอ้ไม่
ตกดินแล้วว่า
โอ้ไม่เอ้ยน้องขึ้นไปไงวะ
มองมาทางโน้นเป็น jungle
โอ้โหตรงนี้มันขึ้นยากจังเลยอ่ะ
พี่หายไปแล้วนะเนี่ย หายไปจาก
เออ พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เห็นชื่อแล้วครับกำลังพยายามคลิปอยู่
พี่อยู่นี่ ใช่ใช่
โอเค ว่าแล้วก็เอาเตียงวางแล้วก็นอนกันได้เลยฮะไม่งั้นเดี๋ยว creeper มา say hi แน่นอน
แม่งโคตรเสียวเลยโอ้ยวันนี้
ตะวันจะตกดินแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตกใจตกใจโอ้โหเสียว
<laughs> ระวังระวัง เดี๋ยวจบคลิประวังเดี๋ยวจะจบคลิปตรงไม่ช้า
โอเคครับ
ครับผม
เราต้องทำเตียงใช่ไหมเอ่ย
เราก็ต้องทำ crafting table ก่อนโอเคผมเอา
โอเค
crafting table ออกมาให้ฮะ
อ๋อน้องมีใช่ไหมจัดไป
เอาไม่มีครับเพิ่งครับ
<laughs> โอเค
โอเคฝาก craft เตียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ขนแกะพี่พีอ่ะ
ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเตียง โยนเลยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้ได้
อ่า
อ่ะเหมือนตัวพี่จะเก็บกลับเข้าไปอีกแล้ว
อ่าเหรอครับโอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บ ปึ๊บ
สูงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ มองเอาไว้แบบเห็นวิวดีมากเลย
โยนไปแล้ว
ละเมอนี่กิ้งตกแน่นอน
เออเดี๋ยวผมปูเลยก็ได้ครับ ก็ลืมไป
เลยก็ได้ฮะ
อ่า
ปึ๊บ
ข้างเขาเลยทีเดียว ข้างเหวครับ
โอเค
นอนรีบนอนครับ
นอน <laughs> รีบนอน ผ่านไปอีกหนึ่งวันฮุเล
เฮ่้ ฝากกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ข้อติชมด้านล่างด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามชมน้องผมนะครับ ในลิงก์ใต้คำบรรยายด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ